ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับผม Hotel Sierra Five Zulu Bravo Kilo จากเพจ S5ZBK Antenna System นะครับแล้วก็ระยองวิทยุสื่อสารนะฮะวันนี้ก็มารีวิวกันสดๆเลยนะครับผมเพิ่งได้รับเครื่อง mobile ตัวใหม่นะครับ band pan ใหม่ของ YAESU รุ่น FT 2980นะฮะไม่ใช่2908นะฮะ รุ่นที่แล้วจะเป็น2908ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับก็จะเป็น band pan ใหม่ 144 ถึง 148 เมกะเฮิรตซ์นะครับ วันนี้ผมเวลาน้อยนะครับผมก็จะรีวิวเรื่องของความแรงเรื่องของหน้าตาให้ท่านดูกันเลยไม่ได้มี น้ำอะไรมากมายนะฮะเอาเนื้อๆเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะครับท่านใดดูไม่ทันก็เดี๋ยวดูย้อนหลังนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องนิดนึง นะครับ ตัวนี้ก็คือ วิทยุสื่อสารนะครับโมบาย ยี่ห้อยาสุนะครับรุ่น FT 2980 นะครับตัวนี้มีทะเบียนถูกต้องนะครับมีทะเบียนกสทช.ถูกต้อง แบรนด์แผนใหม่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้รูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับของเดิมนะครับใกล้เคียงกับ2908นะฮะเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ท่านชมกันเลย นะครับหน้าตาก็เป็นเช่นนี้นะครับตอนนี้ผมตั้งไฟไว้ที่ 13.8.9 โวลต์นะครับ ก็นี่นะฮะเดี๋ยวไล่ท่านดูก่อนเริ่มต้นตั้งแต่ 144.000 เมกะเฮิรตซ์นะครับไปจบเอาที่148แล้วนะครับตอนนี้ พอ148กดอีกทีนึงก็จะเป็น144ในส่วนของไมโครโฟนก็เป็นรุ่น MH48 เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นของแท้นะครับเป็นของแท้เลย นะครับมีตราสัญลักษณ์จากผู้นำเข้านะครับ ก็กดนิ่มดีนะครับถ้าของแท้นะฮะแต่ถ้าของเทียมเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยจะ smooth เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมวัดกำลังส่งให้ท่านดูเลยดีกว่าโดยใช้ dummy load นะฮะเพราะฉะนั้น ค่าที่ได้นี่ก็จะค่อนข้างเป๊ะนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมวัดที่ ความถี่145แล้วกันกลางๆนะครับ ให้ท่านชมกันนะครับ เอากำลังส่ง high ก่อนเลยเอา low ก่อนดีกว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ low หนึ่งก่อนนะครับ low หนึ่งก่อน ตั้งไว้ที่สเกล5วัตต์ ตีเกินนะครับเกิน5วัตต์นะครับ low อยู่ที่ประมาณ8วัตต์ครึ่งนะครับ low 1 8วัตต์ครึ่งกระแสกินอยู่ที่ 5.1 แอมป์นะครับตัวนี้ ต่อมา low 2นะครับ Low 2อยู่ที่ประมาณ15วัตต์นะครับ กินอยู่ที่ 6.5 แอมป์นะครับ ต่อไป low 3จะเรียกว่า medium ก็ได้นะครับ โอ้ low 3นี่ตีเกินสเกลนะครับไปที่สเกล200 วัตต์นะครับ200 วัตต์นะครับขึ้นอยู่ที่ประมาณ25 วัตต์นะครับ กระแสกินอยู่ 8.1 แอมป์นะครับ ทีนี้มาดูไฮไลท์ของเรานะครับก็คือกำลังส่งสูงสุดคือ high นะฮะของ FT 2980ดูนะครับ นี่นะฮะ ขึ้นไปถึงประมาณ90 วัตต์นะครับเดิมๆนะฮะไม่ได้ปรับแต่งใดๆกระแสกินอยู่ที่ 14.4 แอมป์นะฮะ ผมบอกแล้วครับตัวนี้ไม่ผิดหวังฮะสำหรับ FT 2980นะครับขึ้นอยู่ที่ประมาณ90 วัตต์ ไฟ 13.8 โวลต์นะครับ กระแสกินประมาณ 14.4 ถึง 14.5 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตว่า power supply ตัวนี้ของผมขนาดเวลาเรากดคีย์แล้วเนี่ยโวลต์ไม่ตกเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของ power supply ตัวนี้ด้วยแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆรุ่นก่อนๆเวลาเรากดคีย์ปุ๊บเนี่ย โวลต์จะตกนะครับอันนี้โวลต์ไม่ตกไฟนิ่งมากเลย อันนี้เป็นน้ำจิ้มให้นะครับสำหรับ YAESU FT 2980 ตัวใหม่เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆนะครับ เสียงดังฟังชัดเจนนะครับ ก็ผมก็จะเทียบให้ดูระหว่างรุ่นเก่ารุ่นใหม่ไอตัวข้างล่างในรุ่นเก่านะครับ2908นะครับ ถ้าผมไม่บอกท่านก็คงไม่ทราบว่ามันคือคนละรุ่นกันนะครับจริงๆแล้วมันคนละมันก็โครงเดียวกันนะครับนะฮะโครงเดียวกันเลยดูหน้าตาฮะแทบจะไม่แตกต่างกันนะครับจะต่างกันเนื้อตรงอาจจะเป็นโลโก้นิดหนึ่งตรงคำว่า YAESU เนี่ย ไอตัวใหม่จะเป็นสีออกส้มๆนะครับ2980ตัวเก่าจะเป็นสีขาว2908ส่วนนอกนั้นแทบจะเหมือนกันเลยครับ ไม่ใช่แทบจะเหมือนกันฮะมันเหมือนกันเลยดีกว่า เรียกว่าเหมือนกันดูด้านข้างนะครับ ไอตัวล่างนั่นเป็นของผมนะฮะผมใช้เองเป็นเก่านิดนึงแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะฮะ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นผมก็จะรีวิวให้ดูก็แล้วกัน นะฮะด้านซิงค์อะไรต่างๆด้านหลังเหมือนกันหมดเลยนะครับ <laughs> ท่านใดมีอะไรจะสอบถามก็สอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวราคาไงเดี๋ยวผมแจ้งเข้าไปนะฮะ ตัวนี้ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมแจ้งใน inbox เพื่อนสมาชิกที่สอบถามเข้ามานะฮะ ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวผมมารีวิวแบบเต็มๆให้ท่านชมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้เวลาน้อยนะครับเดี๋ยวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ผม Hotel Sierra Five Zulu Bravo Kilo จากร้าน RayongRadio สื่อสารสวัสดีครับ